สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะครับ ก็ จะมารีวิวของบริษัท BigCat นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการลงผัง แบบ Unilevel นะครับ จะเป็นหนึ่งแตกสอง แล้วก็ทั้งหมด สามสิบ สามสิบ ชั้นนะครับ ถ้ามีการลงผังกันเต็มหมดจริงๆ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านนะครับ ต่อหนึ่งคน ถ้าถ้าเรา ได้สัก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ต้อง โอ้โห ได้เยอะมากแล้วครับ ก็หลายหลายล้านนะครับ ก็ยี่สิบกว่าล้านนะครับ แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> เรา เอ่อ อันนี้ก็จะ เอ่อ ให้ท่านได้ดู เอ่อ ข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับ ว่า อันนี้ก็คำขอระบบ สามสิบห้า บาทท่านได้อะไรบ้าง ได้ระบบสร้างเครือข่าย สร้างเงินไร้ขีดจำกัด ก็ช่วงเริ่มต้นนี่ครับ เขาจะแจกอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เขาแจกไป หนึ่งพัน เหรียญวัน วัน วัน วันสุดท้ายรู้สึกจะเป็นวันที่หนึ่งมั้งครับ ผมก็สมัครวันที่หนึ่งพอดี ผมได้ รหัสแรกผมได้ หนึ่งพัน เหรียญ แต่ว่าอันนั้นนี่มันมีคนที่เขา ต่อ ต่อลงไปแล้ว ก็คือรหัสนั้นผมก็จะไม่ไป ไม่ไปทำอะไรกับ กับรหัสนั้นแล้ว ผมก็จะทำกับรหัสที่เป็นรหัสใหม่ที่ ที่ผมจะสร้างอะครับ อันนั้นก็รหัสเดิมก็คือคน คนที่เขา ต่อกันไปเนี่ย เขาติดตัวผม เขาต่อกันคนนึงต้องสามสิบกว่ารหัส สามสิบละ แล้วเขาต่อเพิ่มอีกอะไรประมาณเนี้ย คือ คือรหัสนั้นมัน มันปลายมันบานแล้วครับ ผม ผมไม่สามารถที่จะไปโฟกัสอะไรได้ ผมก็เลยจำเป็นต้องมา เอ่อ มาทำรหัสที่เป็นรหัสเลขมังกรนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ รับรายได้ไบนารี่รหัสละสามสิบบาท เอ่อ หนึ่งบาท สามสิบชั้น ก็ถ้าเรา ถ้าเราเติมเงินแล้วเราคีย์สมัครเองทุกอย่างนะครับ ก็จะอยู่ที่รหัสละ สามสิบบาทนะครับ แต่ถ้า เป็นการ สมัครครั้งแรก หรือว่า เอ่อ ฝากให้ใครคีย์ก็แล้วแต่ก็จะมีค่าคีย์อยู่ที่ ห้า บาทนะครับ ก็ เอ่อ ตรง ห้า บาทนี่ก็คือทั้งบริษัทเขาทำระบบมาแบบนี้ ถ้า ถ้าใคร ใครที่ไม่ไปคิด สามสิบ บาทหมด โดยที่ว่าไม่ ไม่มีการ เอ่อ คิดค่า ค่าคีย์ให้อะไรแบบ ห้า บาทตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับไปการไป ไป เอ่อ ไปเอาเปรียบ เอ่อ ทีมงานอื่น หรือว่าไปทำให้เขาเสียระบบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ เอ่อ พูดให้ท่านได้เข้าใจว่า อ้าว จริงๆ สามสิบ บาทเอง ทำไม ทำไมถึง เอ่อ ลง ลงว่า ลงโฆษณาว่า สามสิบห้า บาท ก็ ให้ ให้ทุกท่านได้ ได้ทราบ ตรง ตรงที่ผมบอกนี่นะครับ นี่ครับ ซื้อระบบ สามสิบห้า บาท หนึ่งรหัส รับยูนิรหัสละ หนึ่ง บาท สามสิบ ชั้น รับรายได้สูงสุด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้าน สามารถสมัครได้ไม่จำกัดรหัส <coughs> รักษาสิทธิ์รับรายได้ทุกๆเจ็ดวัน คำว่ารักษาสิทธิ์รับรายได้ทุกๆเจ็ดวันก็คือรหัสละสามสิบบาท ท่านท่านมีรหัสแรกแล้วท่านสามารถเติมเงินเข้าไปในรหัสแรกกดไปที่ฝากเงินนะครับ กดไปที่ฝากเงินแล้วท่านจะฝากเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านก็ฝากกรอกตัวเลขไปตรงไปตรงบัญชีที่ไปตรงข้อมูลที่เขาให้ใส่ตัวเลขนะครับ แล้วมันจะขึ้นในเรื่องของ เอ่อชื่อผู้ผู้ที่เราจะต้องโอนไปนะครับคุณ นามสกุลสารสันนะครับก็ เป็นเป็นประธานในสวิเนตแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> เอ่อนี้นี่คือเพิ่งจะเริ่มจริงๆนะครับก็ผู้นำผู้นำเบอร์หนึ่งนี่รู้สึกจะได้รายได้เป็นหลักแสนแล้วนะครับก็คือ เอ่อรายได้มันมันค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยบางคนเขาลงกันทีคนหนึ่งบางทีเขาลงกันหกเจ็ดร้อยรหัสลงกันเป็นพันรหัสก็มีนะครับคือความโลภของคนนี่ก็คือมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับอันนี้ ก็ เอ่อท่านท่านสามารถที่จะสมัครเนี่ยเอ่อผมต้องการสามสิบท่านแรกก็คือ ผมจะลงผังหนึ่งท่านต่อหนึ่งรหัสใน ในเอ่อสามสิบชั้นแรกนะเอ้ยสามสามสิบท่านแรกนะครับผม เอ่อก็จะเป็นฝั่งละสิบห้าคนนะครับฝั่งละสิบห้าคนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งคนก็คือหนึ่งคนเลยนะครับ แล้ว เอ่อ หนึ่งคนก็คือหนึ่งคนเลยแล้ว แล้วถ้าเต็มสามสิบชั้นแล้วเรียบร้อยเอ้ยสามสิบคนเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านถ้าในนั้นมีคนที่รู้สึกว่าโอ้ยมัน เอ่อ สามสิบคนมันน้อยน้อยจัด น่าจะเพิ่มชั้นเอ่อ จากจากแถวแถวที่เป็นแถวละแถวละสิบหกให้เพิ่มเป็นแถวสามสองหรือแถวหกสี่ก็แล้วแต่ท่าน แต่ผมกำหนดไว้ที่สามสิบเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าทุกๆท่าน สมัครกันแล้วท่านมีความเห็นบางคนทีมเยอะโอ้ยฉันขอต่อลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมาปิดทีเดียวเยอะๆก็ว่ากันไปแล้วก็ เอ่อ ผม ผมก็แล้วพอพอเต็มเต็มชั้นที่เรากำหนดจะเป็นเอ่อสามสิบหรือว่าเป็นหกสิบกว่าหรือว่าเป็นร้อยยี่สิบกว่าก็แล้วแต่เรานะครับ เอ่อแล้วแต่เราจะปรึกษากันแล้วก็ พอครบตามจำนวนชั้นที่ว่าแล้วหนึ่งทุกเอ่อทุกทุกเม็ดนี่ก็จะเป็นหนึ่งคนหนึ่งชื่อหนึ่งคนหนึ่งชื่อหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะลงผังเอาหนึ่งคนแต่ละคนเนี่ย จะลงกันคนละกี่รหัสก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับตามใจชอบก็คือหนึ่งคนจะลงกันเป็นร้อยรหัสจะลงกันเป็นพันรหัสก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่แล้วแต่ จำนวนเงินหรือว่าหน่วยลงทุนของท่านได้เลย เพราะว่าอันนี้ก็คือถ้าท่านถ้าท่านคีย์สมัครเองอะไรประมาณนี้ก็รหัสละสามสิบบาท โอนเงินเข้ารหัสของท่านเองอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นการฝากจะเป็นการฝากใครก็แล้วแต่จะเป็นฝากผมหรือจะฝากทีมงานของท่าน หรือจะฝากอะไรท่านก็คิดไปที่สามสิบห้าบาทนะครับ เพราะว่า เรื่องของการทำรายการก็ ก็มันก็มีขั้นตอนของมันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้นี่สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน สมมุติว่าเรา ได้ที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่เราก็ยังได้เป็น เป็นยี่สิบเอ็ดล้านเลยครับ ถ้าได้ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ท่านยังได้สองล้านนะครับ แต่มันมันไม่มันไม่จบจบแล้วจบเลยนะครับ คือมันก็จะสะสมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว บริษัทมีสายเดียว แล้วก็จะมีต่างชาติที่ ที่เขาดีลกันไว้ จะเป็นต่างเอ่ออเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียที่ที่จะมากันเนี่ย ก็จะมาต่อใต้ล่างพวกเรานะครับ ต่อล่างใต้ล่างคนไทยเนี่ยแหละครับ แล้วอันนี้เนี่ย การที่จะรับรายได้นี่ก็คือ เอ่อสองพันกว่าล้านนี่ต่อหนึ่งรหัสนะครับ แต่อย่างที่บางคนเขาลงกันทีมันเป็นเป็นร้อยเป็นพันรหัสเนี่ย ก็คือ เขาโหคือพูดง่ายๆว่าทุกรหัสมีรายได้กันหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น การการโอนนะครับ อย่างอย่างเวลาโอนเนี่ย อย่างอันนี้ก็ จะเป็นการโอน ใส่ชื่อบัญชีคุณศิวะสุรสิงห์สารสัน ท่านนี้เป็นประธานบริษัทไอสวิเนตด้วยนะครับ ก็ ทำเกี่ยวเรื่องสินค้านะครับ แล้วก็บริษัทนี้เนี่ย เพิ่งเริ่มก่อตั้ง แล้วก็ ท่านมีเป็นโปรแกรมเมอร์ด้วย แล้วก็ ต้องการ ต้องการที่จะ สร้างในเรื่องของเหรียญ BCAT ให้ ให้ติดติดกระดานนะครับ เพราะว่าการการที่จะสร้างเหรียญให้มีมูลค่าได้เนี่ย มันจะต้องมีมีคนใช้จริง แล้วก็ต้องมีมีคนที่ ใช้ใช้จริงจำนวนเยอะครับจำนวนมากครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการ เป็นการรวบรวมรวบรวมเอ่อ ชุมชนรวบรวมรวบรวมคนนะครับ นี่นะครับ ก็รหัสยอดนิยมก็หนึ่งรหัส เนี่ยครับ ก็คือสามสิบเอ็ดรหัสก็คือที่ผมบอกสามสิบ สามสิบรหัสก็คือซ้ายสิบห้าขวาสิบห้าก็ตัวผมเองก็อีกหนึ่งรหัสด้านบนก็รวมแล้วก็จะเป็นอย่างที่บอกนะครับ ก็คือ เอ่อ สามสิบเอ็ดรหัส ก็คือไซส์ก็คือผมไม่นับตัวผมก็คือจะเป็นสามสิบนะครับ แล้วก็ใต้ใต้ล่าง ใต้ล่างไปอีกเนี่ย ถ้าถ้าไปอีกถ้าเพิ่มไปอีกจากสามสิบเนี่ยไปอีกชั้นหนึ่ง ก็จะเพิ่มไปอีก อีกสามสองนะครับ อีกสามสองก็จะเป็นหกสิบสองรหัสนะครับ ก็แล้วแต่ว่าพวกเราคิดว่าเออจะเอาแค่ไหน ถ้าเอาแค่สามสิบก็ได้ หรือจะเอาเพิ่มให้มันเป็นหกสิบสองก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องให้ให้ให้จำนวนคนมันใกล้เคียงก่อน แล้วเราก็จะมาปรึกษากันอีกทีนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นการรับรายได้ คนที่รับรายได้ช่วงแรกมันก็อาจจะมาดูไม่เยอะ แต่พอพอมันมีการสมัครแบบ แบบหนึ่งคนหลายๆรหัส แล้วมันมีการกินเด้งของตัวเองเลยด้วยเนี่ย มันมันค่อนข้างจะได้ได้เงินเยอะครับ เพราะว่า ทุกๆรหัสเนี่ยมันมันมันมีเงินเข้ามาหมดเลย แล้ว แล้วรายได้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะไปคำนวณรวมอยู่ที่รหัสแรกนะครับ ว่าเอ่อรายรายได้ที่เราได้กันทั้งหมดมันเท่าไหร่ แล้วมันจะโอนเข้าบัญชีให้เรารวมทุกรหัสเลยประมาณนี้นะครับ <coughs> แต่รหัสล่างๆเราก็ โหเรียกว่ารายได้มันเยอะครับ ตัวนี้ ถ้าถ้าท่านถ้าท่านศึกษา ศึกษาแบบแบบจริงจังนะครับ ก็เนี่ยครับ มีคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับ แต่มันเป็นคนอื่นผมก็จะไม่ ไม่เอ่อรีวิวให้ให้เห็นชัดเจนมากนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับ เหรียญ BigCat นะครับ เหรียญคริปโตเคอเรนซีจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเหรียญ ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรูปแบบการใช้จ่ายเป็นเงินสดเป็นส่วนลด ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอนหรือเทรด ก็ตอนนี้ก็คือเขาก็จะเริ่ม เอ่อดิวแล้วก็เริ่มในการที่จะทำให้เหรียญนี้มีมูลค่า เราสมัครเนี่ยทุกคนจะได้เนี่ยได้ฟรีๆเลยนะครับ ก็คือหนึ่งรหัสเราจะได้อยู่ที่ห้าร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญนะครับ เพราะว่าตอนแรกนี่เขาช่วงคนแรกๆนี่เขาได้กันคนละหนึ่งพันต่อหนึ่งรหัสเนี่ยโอ้โหเขาลงกันกระจายเลยครับ เพราะว่าเขา เขาเอ่อตรงหนึ่งหนึ่งบาทที่เป็นผลผลตอบแทนนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไอ้ตัวตัวเหรียญดิจิตอลที่ที่เป็นคริปโตเนี่ย มันมันมันเป็นอะไรที่สามารถที่จะ ที่จะ เอ่ออนาคตมันไม่แน่ครับ ก็อย่างที่ว่าก็คือ เอ่อ บิตคอยน์สมัยก่อนออกมาใหม่ๆ ตอนช่วงแรกๆจริงๆหนึ่งบิตคอยน์ยังซื้อแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งหนึ่งชิ้นไม่ได้เลย จนกระทั่งสักพักหนึ่งก็ถึงถึงได้ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ได้ชิ้นหนึ่ง จนตอนนี้บิตคอยน์หนึ่งบิตคอยน์ราคาเป็นหลักเป็นหลักล้าน ท่าน ท่านก็ ลองตัดสินใจเข้ามา ที่ BigCat ในทีมผมได้เลยนะครับ เพราะว่า คนที่ทำแผนทำผังแบบแบบที่ผมทำอยู่เนี่ย ก็มีผมคนเดียว คนอื่นเขาก็จะมาเริ่มต้นมาทุกคนก็จะมากันแบบใส่เต็มสูบกันหมด ก็ทุกคนมาปุ๊บอ้าวคนละสามสิบรหัสสามสิบรหัสคุณคิดว่าปลายมันบานแค่ไหนล่ะครับ แล้วคุณจะไปโฟกัสตรงจุดไหน แต่นี้ผมหาแนวร่วมทุกคนที่เข้ามาเป็นแนวร่วมกันหมดนะครับ ทุกคนเป็นทีมเดียวกัน คือเวลาเวลาโยนลงไปมันก็โยนไปข้างล่าง คนที่เป็นชั้นล่างสุดมันก็จะได้ด้วยนะครับ คือชั้นที่เป็นแถวสิบหกนะครับ ชั้นที่เป็นแถวสิบหกนี่เวลา คนที่เป็นข้างบนเขาโยนลงไปจะเป็นลงเป็นสามสิบสี่สิบรหัส หรือว่าเป็นร้อยรหัสพันรหัส คนที่อยู่อยู่ชั้นที่ ที่เป็นชั้นเอ่อสิบหกคนเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าถ้ามันจะจะ ขยายไปเป็นเป็นเอ่อชั้นที่ เพิ่มเป็นหกสิบสองรหัส ก็ทุกคนก็ได้หมดนะครับ เพราะว่ามันหนึ่งคนต่อหนึ่งรหัสนะครับ ทุกคนเขาก็กระจายกันของของเขาเอง แล้วมันจะโตกันแบบเร็วมากนะครับ เป็นทวีคูณเลยครับ แต่ถ้าสมมติว่าทุกทุกคนเริ่มต้นมาลงกันเป็นเป็นแบบสิบห้ารหัส เป็นสามสิบรหัส เป็นปลายปลายบาน เวลาดูในผังมันจะเป็นชื่อเราเองหมดเลยครับ บางทีเราเราคลิกไปคลิกมามึนครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อเราเองหมดมันแล้วมันไม่มีคนขยายครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเราเองหมด ตัวรหัสเยอะรายได้ช่วงแรกเยอะก็จริง แต่ว่ามันจะนิ่ง แต่พอถ้าทำอย่างที่ผมทำเนี่ย เอ่อช่วงแรกที่ยังรอรอรอคนให้ครบก่อนนี้รายได้ไม่ไม่ไม่เห็นหรอกครับ มันก็ขึ้นมาแค่บาทสองบาทสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะครับ แต่พอพอเต็มชั้นตามที่เรากำหนดแล้วเนี่ย รายได้มันจะขึ้นมาแบบ โหมหาศาลนะครับ บางทีนี่ถ้าถ้าทุกคนใส่กันเต็มสูบ เพราะว่ารหัสละสามสิบบาทเนี่ยบางคนที่เป็นนักลงทุนนะครับ ลงกันทีเป็นหลักแสนน่ะบางทีลงกันที กี่รหัสก็ว่ากันไปเนี่ย คุณคิดว่ารายได้เท่าไหร่ล่ะครับ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ คุณอย่าอย่ามองข้ามว่าแค่รหัสละบาท แต่ว่าคุณต้องมองดูว่าสามสิบชั้นเนี่ย สามสิบชั้นที่ว่านี่สองพันกว่าล้านนะครับสองพันกว่าล้านต่อหนึ่งรหัสนะครับ แล้วถ้าสมมติท่านมีรหัสไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ยเอาคนอาจจะมีเป็นพันรหัสเนี่ยแล้วท่านคิดดูว่าท่านจะมีรายได้กันเท่าไหร่ คนที่มาทำนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกคนไร้ความรู้กันนะครับ พวกด็อกเตอร์มาทำกันหลายคนมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นมีแม่ทีมที่ใหญ่ ๆ มาทำกันเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเขามองออกว่า เอ้ย ตัวนี้ มัน มันจะอยู่กันได้ยาว แล้วก็มันสามารถที่จะสร้างอนาคตได้จริงนะครับ ก็ เอ่ออันนี้ก็เป็นเป็นภาพภาพที่ให้ท่านได้ดูในเรื่องของรายได้นะครับ แล้วก็ข้อมูล คราวนี้ผมก็จะมา เข้าในเรื่องของรหัสนะครับ อันนี้นะครับก็ จะมีเมนูอ่าเรียงกันลงไปหลายหลายอย่างนะครับ แต่ผมจะเข้ามาที่เข้ารหัสนะครับ นี่นะครับ รหัสที่ผมจะทำนะครับ ก็คือเจ็ดแปดเก้าหกสี่เก้าห้า อันนี้เป็นเลขมงคลนะครับ ผม คลิกหา เลขที่สวยๆมา ถ้าคิดเป็นจำนวนชั่วโมงจริงๆก็น่าจะเกินครึ่งวันนะครับ เป็นสิบชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามีเวลาผมก็ค้นหา มีเวลาผมก็ค้นดูว่ามันจะมีรหัสไหนที่มัน มันขึ้นมาสวยๆอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ได้ตัวนี้มาปุ๊บเอาผมทำรหัสนี้เลย เพราะว่า จะไปหาเลขสวยแบบนี้มันคงจะคงจะต้องต้องหาอีกอีก อีกไม่รู้กี่วันนะครับ อันนี้เจ็ดแปดเก้านี่คือเลขมังกรนะครับ หกสี่เก้าห้านี่ก็เป็นเลขมงคลนะครับ ก็อันนี้นี่โหมันเป็นเลขที่ดีมากๆนะครับสี่ห้าหกมีครบนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าก็มีครบ ก็คือ อ่ามันทั้ง ทั้งยิ่งใหญ่แล้วก็อ่าทั้ง ทั้งต่อเนื่องนะครับ รหัสนี้นี่โอ้เรียกว่ารหัสเงินรหัสทองเลยนะครับ ก็ท่านทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยก็ ก็จะอยู่ใต้ใต้สายงานของเจ็ดแปดเก้า หกสี่เก้าห้าทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไอ้รหัสที่อยู่ด้านบนนั้นผมก็จะให้ทางทีมงานที่เขาติดตัวผมตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเขาก็ทำของเขาไปนะครับ เพราะว่า ติดตัวผมนี่ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก upline นะครับ upline เขาก็โยนมาให้โยนมาเนี่ยผมแค่สมัครเป็นรหัสเดียวเนี่ย upline โยนมาซ้ายขวา เป็นเป็นคนละเป็นสิบสิบรหัสเลยนะครับ แล้วเขาก็มีทีมงานของเขาแล้ว ผมก็ไม่ไปยุ่งกับเขา แต่อันนี้ก็คือ ผมก็สร้างสร้างสร้างรหัสนี้ เพราะว่าเราต้องการจะให้ ทุกๆท่านเนี่ย เข้ามาแล้วทุกคนจะต้องมีรายได้ แล้วอันนี้เนี่ยถ้าใครอยู่ในอยู่ในสามสิบคนแรกของผมเนี่ย ทุกคนมีรายได้หมดนะครับ ช่วงเริ่มต้นอาจจะอาจจะดูแล้วโอ๊ยไม่เห็นคุ้มเลย ไม่เห็นน่าลงเลย อันนั้นมันช่วงเริ่มต้นครับ แต่พอมันเต็มชั้นอย่างที่บอกแล้วนะครับ ผมเป่านกหวีดว่าเออทุกคนเห็นเห็นพร้อมว่าต้องการที่สามสิบรหัสพอแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่กันเต็มสูบก็ว่ากันไปครับ แต่ถ้าสมมติคิดว่าเอ้ยสะสมคนก่อน จะเอาให้มันเป็นชั้นหกสิบสองหรือเป็นชั้นร้อยยี่สิบกว่าอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่ ก็ผมก็ไม่เกี่ยงครับ แล้วแต่ทุกๆท่านจะจะ มีความคิดว่าควรจะเป็นแบบไหน แต่ว่า ถ้าจะให้เป็นชั้นไหนก็ต้องเป็นทั้งทีม ก็ต้องเห็นชอบทั้งทีมแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้นี่เราเราวางแผนกันแบบเพื่อที่ให้ทุกคนได้ได้สำเร็จแล้วก็รวยกันจริงๆนะครับ ถ้าเกิดบริษัท เอ่อผมผมมั่นใจว่าบริษัทอยู่อยู่วันอยู่ยาวแน่เพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ต้องการจะมาบินในเรื่องของของไอ้ผังยูนี้อะครับ ไอ้ผังยูนี้เขาก็ไม่ได้ได้เยอะอะไรมากมายได้มามันก็จะจ่ายในระบบสามสิบชั้นมันก็จ่ายขึ้นไปหมดนะครับมันไม่เหลือแล้วครับ แต่ว่าที่เขาจะได้เขาได้จากเหรียญ BigCat อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้ก็ จะโชว์ให้เห็นนะครับ การการที่เราจะจะสมัครเราก็สามารถที่จะสมัครที่ใบสมัครนะครับตรงตรงช่องช่องบนด้านอันอันสุดท้ายนะครับบนสุดนะครับ แล้วก็เราเราสมัครไว้ทั้งหมดมีกี่รหัสเราก็กดไปที่รหัสอื่นๆของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เรา กดกดไปที่ฝากเงินนะครับเมื่อเราเมื่อเราสมัครแล้วกดไปที่ฝากเงิน มันก็จะโชว์ ว่า อ่า จำนวนเงินที่เรากรอกพอเรากรอกตัวเลขไปปุ๊บ เอ่อมันก็จะ ขึ้นมาว่าเออ คุณ อ่าผมใส่สักหกสิบให้ดูนะครับ เนี่ยครับนายศิวะสุรสิงห์สารสัน อ่ามันก็จะขึ้นจำนวนเงินมาว่า หกสิบจุดศูนย์หก อ่ารหัสสมาชิกที่ซื้อก็คืออ่า เจ็ดแปดเก้าหกสี่เก้าห้านะครับ ให้โอน วันที่โอนสำเร็จก็คืออ่าสมมติว่าวันนี้หรือว่าท่านสมมติว่าเราเราไม่ซื้อเราเราเราเอ่ออย่างว่าถ้ากดเพื่อให้ดูอย่างเดียวแล้วเราก็จะไม่นั่นเราก็สามารถกดยกเลิกได้ด้วยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องกรอกก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับในการโอนก็คือหนึ่ง อ่าเราสามารถที่จะไปโอนนะครับ แล้วตัวเลขบัญชีเราสามารถกดคัดลอกได้ด้วยนะครับ เรากดแช่ไปที่ตัวเลขบัญชีแล้วก็เรากดคัดลอกปุ๊บแล้วก็ไปโอนที่ธนาคารกสิกรไทยนะครับ เอ่อต้องกด หกสิบ จุดศูนย์หก นะครับถ้าไม่ไม่ใส่ศูนย์หก ลงไปหรือคือทศนิยมมันจะขึ้นมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านก็ต้องกดไปตามที่เขาโชว์มาเลยนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นระบบ เอ ไอ นะครับก็คือเอ่อเขาจะจับเขาจะจับรหัส จับจับตรงที่ ที่เอ่อเป็นทศนิยมนี่แหละครับแล้วก็เขาก็จะเข้าบัญชีให้แล้วเพราะอันนี้มันจะต้องมีการระบุเวลานะครับ เวลาโอนสำเร็จเนี่ยก็คือคุณโอนมาคุณโอนเนี่ยเวลาในในสลิปมันโชว์ไว้เท่าไหร่คุณก็ต้องใส่ตรงตามตรงตามนั้นเลยนะครับ จะไปใส่เกินไปหนึ่งนาทีก็ไม่ได้นะครับต้องใส่เป๊ะเลยนะครับ ถ้าไม่งั้นเงินไม่เข้าระบบนี่ต้องมานั่งเสียเวลาตามกันนะครับมันไม่มันไม่มันไม่คุ้มครับ ก็คือทำทุกอย่างทำให้มันถูกต้องตั้งแต่ต้นเลยมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการการโอน แล้วก็เราจะออกออกเข้ากี่ครั้งก็แล้ว แต่ถ้าเราไม่กดยกเลิกนะครับ ไอ้ยอดที่เรา ขึ้นมาว่าฝากเงินนี้มันจะโชว์อยู่ตลอดเลยนะครับ การเอาลิงก์สมัครเราสามารถคัดลอกกดไปที่ กดแชร์เสร็จ เรากดไปที่คัดลอก มันก็จะคัดลอกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็จะให้ดูในเรื่องของผังงานผมเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีมีเอ่อมีติดตัวผมสมัครมาหนึ่งท่านนะครับ ก็มีทีมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ท่านใดที่ ที่คิดว่ามีมีทีม ก็มาติดตัวผมได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ที่คิดว่าโอ๊ยฉันสมัครแต่ฉันหาคนไม่เก่ง ก็เดี๋ยวผมก็จะต่อใต้เอ่อคนแรกของผมไปนะครับ ก็ ก็เราเราเราทำเราเราวางแผนเริ่มต้นให้ดีติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะครับ เราเราก็สามารถที่จะร่ำรวยได้นะครับ อันนี้นะครับ มันก็พอเราคลิกไปที่บวก มันจะโชว์มาที่ว่า เลือกคีย์สมัครใหม่ แล้วก็ ขึ้นมาว่าเลือกจากใบสมัครที่คีย์รอไว้แล้ว ถ้าเลือกคีย์สมัครใหม่นี่ก็คือโอ้โหต้องมาคีย์อะไรกันเหนื่อยครับ เราก็เอาไปที่จากใบสมัครที่คีย์รอไว้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยผมผมผมเอ่อ หาเลขมงคลไว้ก็คือ มีเวลาผมก็คลิกคลิกคลิกไปเนี่ยครับ อย่างเนี้ยรหัสที่ที่สมัครที่ที่โชว์อยู่อยู่ที่เห็นนี่นะครับ ก็ เอ่อต่อไปก็ก็สมัครอยู่ใต้ล่างพวกท่านนี่แหละครับ เพียงแต่ว่า ตอนนี้ชื่อพวกนี้ผมก็ยังไม่เอาลงมานะครับ ถึงถึงจุดที่ ถึงจุดที่ผมจะต้องจะต้องปิดเอ่อในเรื่องของ เอ่อ ในเรื่องของเจ็ดวัน ถ้าถ้ามันใกล้จะครบแล้วผังยังไม่เต็ม ผมก็อาจจะต้องเอาชื่อผมลงไปตรงจุดอื่นก่อน แต่ไม่เอามาแทรกในสามสิบคนเพื่อที่ว่า ทุกท่านจะได้คือสามสิบชั้นนี้จะได้เป็นหนึ่งหนึ่งรหัสต่อหนึ่งคนจริงๆนะครับ ก็คือ ทุกทุกทุกท่านเนี่ยก็ก็สามารถที่จะ เอ่อสำเร็จจาก ธุรกิจนี้ได้นะครับ จากการเริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทนะครับ ก็ทุกทุกท่านตอนเริ่มต้นทุกทุกท่านก็คือสามสิบห้าบาทเท่ากันหมดนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็คือเหมือนกับ ประเดิมประเดิมตามระบบของเขาไปอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งก่อนก็ยังดีครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะพยายามแนะนำให้ทุกๆท่านเนี่ยเติมเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองนะครับ แล้วก็ เติมเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วเวลาคีย์สมัครมันไม่ยากครับแค่เราเรียนรู้ มันก็สามารถที่จะทำสร้างรายได้ได้นะครับ ก็ทุกๆท่านเวลาสมัครก็ถ้า ถ้าถ้าพ้นจากสามสิบ สามสิบรหัสแรกหรือหกสิบ หกสิบสองรหัสแรกแล้วอะไรประมาณเนี้ย เอ่อหลังจากนั้นท่านจะสมัครชวนคนทีจะเป็นร้อยรหัสพันรหัสก็แล้วแต่ท่านครับ ท่านจะท่านจะเอ่อคิดเป็นรหัสละสามห้าบาทตั้งแต่ต้นเลยรวมกันไปเลยก็ไม่ก็ไม่ผิดกติกาอะไรนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันมันก็จะจะเป็นอะไรที่ ที่สร้างรายได้ท่านได้อย่างได้อย่างเอ่อ เป็นมีมีเสถียรนะครับคือแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องมามากังวลว่าโอ้ยเราลงไปแล้วเนี่ยบริษัทจะบินไหม อย่างบริษัทที่ผมเพิ่งเพิ่งลงไป คือ ก็โดนโดนไปรวมแล้วประมาณ สองพัน ก็เปิดตัววันที่ยี่สิบหกเมษา ก็วันที่สิบสี่เมษาไปแล้วผมก็โอ้โห มันมันสั้นมากครับยังไม่ถึงเดือนก็ไปแล้วนะครับแต่บริษัทนี้นี่ คือเขาวางแผนระยะยาวครับเขาไม่ได้ไม่ได้ว่า หนึ่งคนลงเงินสามหมื่นสี่หมื่นแต่ว่าอันนี้ลงคนละสามสิบบาทนะครับ ต่อหนึ่งรหัสนะครับ ก็คืออันนี้นี่ก็จะเป็นการจ่ายเอ่อจ่ายค่าค่าคอมมิชชั่นนะครับต้องครบสองร้อยขึ้นไปนะครับถึงจะเริ่มจ่ายนะครับ รายได้ก็สะสมไปเรื่อยๆถ้ายังไม่ถึงมันก็จะโอนสะสมไปนะครับโอนไปรอบหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ่อก็คือทุกทุกเอ่อสองร้อยสองร้อยก็คือจะจะโอนโอนเข้าบัญชีให้นะครับแล้วก็เขาจะตัดยอดตัดตัดรอบนะครับก็คือรู้สึกจะวัน เอ่อวันพุธนะครับ โอนเงินเข้าวันวันศุกร์นะครับ ก็หลังจากวันพุธไปมันก็จะเป็นรอบใหม่ประมาณนี้นะครับ ก็ เอ่อเรา เราสามารถที่จะเข้ามา ร่วมร่วมกัน สำเร็จร่วมกันรวยได้นะครับ อย่างนี้ครับก็จะขึ้นมาว่าอ่ารายการฝากสำเร็จนะครับ ฝากสำเร็จเราฝากไว้ยังไงบ้างมันก็จะโชว์มานะครับ เนี่ยนะครับอย่างซื้อ BCAT สมมุติว่า เรา เราจะเราจะใส่รหัสให้ใครนะครับเราซื้อมา เราเรามี BCAT อยู่ ใครที่สมัครคีย์สมัครมาแล้วเราสามารถกดรหัสนั้นแล้วก็ พิมพ์ตัวเลขไปเนี่ยซื้อให้สมาชิกท่านนี้ พอซื้อเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บ รหัสนั้นก็จะ ก็จะถือว่าเป็นรหัสสมบูรณ์สามารถเอามาต่อใต้ผังได้ แต่อันนี้จะมีมีข้อข้อที่ท่านต้องต้องทราบไว้นะครับ การที่เติมเงินในวันไหนจะต้องลงผังในวันนั้นนะครับ ถ้า เติมเงินแล้ว แล้วก็ไม่มีการลงผังในวันนั้น รหัสสามารถคีย์ได้ แต่รหัสนั้นจะไม่มีการคำนวณในเรื่องของค่าคอมให้กับชั้นบนๆทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีการคีย์ไม่มีการคำนวณเลยนะครับ ท่านต้องระวังจุดนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อผมเข้าประชุมแล้วผมผมรู้มาว่ามันมีตรงนี้มา เพราะว่าอะไรที่ ที่ทางทางคนที่เขาเริ่มต้นมาก่อน มันเป็น รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยเขาก็จะมาบอกกันในกลุ่ม แล้วผมก็จะจะรับฟังฟังแล้วผมก็จะนำมาถ่ายทอดนะครับ อันนี้ <coughs> ท่านสามารถที่จะเข้ามาร่วมสำเร็จกับกับผมได้นะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ติดตามชม ช่อง Top Super App ได้ตลอดนะครับ ผมก็จะนำเกี่ยวกับเรื่องของสินค้า บริการธุรกิจ ที่มีอนาคตธุรกิจที่สายฟรี ธุรกิจลงทุนก็จะรวมๆกันมานะครับ ผม Top Super App คือยี่ห้อผมบอกอยู่แล้วว่า Super App นะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใดทั้งนั้นนะครับ ก็คือ ตัวไหนมานี่ ผมสมัครง่ายนะครับ แต่ที่ผมจะทำจริงๆ มันก็ ผมก็ต้องคิดวิเคราะห์ของผมอยู่นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ